รถมือลง ตามระเบียบพัก
เรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้า ในนามของผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือ ลูกเสือและเนตรนารีโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาล ขอรายงานประวัติความเป็นมาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ดังนี้ ในวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของกิจการลูกเสือไทย เนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า ของปวงชนชาวไทย ได้ทรงพระราชทานกิจการลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 เพื่อให้เด็กและเยาวชน ได้รู้จักการรักษาระเบียบวินัย ได้แสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และได้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการจัดกิจกรรมการเดินสวนสนาม และทบทวนการกล่าวคำปฏิญาณของกองลูกเสือเนตรนารี ของโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาลในวันนี้ มีผู้บังคับบัญชาลูกเสือจำนวน 10 คน ลูกเสือและเนตรนารีจำนวน3 กอง4 กองครับ4 กอง รวม 81 คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ร่วมกล่าวคำปฏิญาณลูกเสือ และให้โอวาทในลำดับต่อไป ลูกเสือแรงรัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกคนครับ จากรายงานที่ท่านผู้กำกับ ได้ รายงานมานะครับ วันนี้ถือ เป็นวันสำคัญยิ่งของกิจการลูกเสือไทย เนื่องจาก เป็นวัน ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา มงกุฎ เกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า ได้ทรงพระราชทาน กิจการลูกเสือไทย ได้อุบัติขึ้นแห่งแรกของโลก โดยลอร์ดเบเดนพาวเวล หรือ จากประเทศอังกฤษนะครับในปีพ.ศ. 245 จนได้ชัยชนะแก่ข้าศึก กลับมาถึงประเทศอังกฤษ ได้นำเด็กชายประมาณ 20 คน ตั้งค่ายพักแรมที่เกาะบราวนี่ ครับก็ได้ ดำเนินกิจกรรมของลูกเสือจนประสบความสำเร็จซึ่งเป็นครั้งแรกของโลก ในการนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งขณะนั้นทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษ ได้ทรงทราบ เรื่อง กองทหารเด็ก จึงได้ นำเอากิจกรรมนี้มา เข้ามาในประเทศนะครับ เมื่อเสด็จนิวัตกับพระนครจึงได้จัดตั้งกองเสือป่าขึ้น โดยโปรดเกล้าพระราชทานลูกเสือขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 จุดมุ่งหมายเพื่อให้เด็ก รู้จักการรักษาระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ของปวงชนชาวไทยจึงได้ร่วมกันถวายพระราชทินานาม พระองค์ว่า พระมหาธีรราชเจ้าและได้กำหนดเอาวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวัน คล้ายวันสถาปนากิจการลูกเสือไทย การลูกเสือเนตรนารี การที่ลูกเสือเนตรนารีได้มาประชุมพร้อมกันเพื่อให้คำมั่นสัญญา หรือยืนยันโดยถือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือความบริสุทธิ์ใจ เป็นที่ตั้ง ถือเป็นคำมั่นสัญญาที่ต้องปฏิบัติตาม ก็ขอให้ลูกเสือเนตรนารียึดมั่นและถือปฏิบัติ ให้เป็นไปตาม คำปฏิญาณนี้ ขอให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนจงยึดมั่น รักษาไว้ซึ่งคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้และขอให้กิจการลูกเสือไทยจงเจริญรุดหน้าต่อไป สุดท้ายนี้ ขอให้เจตนาอันบริสุทธิ์ของพวกเรา ที่ได้ให้คำมั่นสัญญา ขอยกเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือโดยเฉพาะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ปกปักรักษาท่านผู้กำกับลูกเสือ ท่านรองผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี กองลูกเสือโรงเรียนเกาะขันธ์ประชาภิบาลทุกท่านได้ประสบความสุข คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ
กอง ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ มือลง ตามระเบียบ